สวัสดีครับ ผมโอยัวะ75 เล่าคุย จิบชากาแฟเคลื่อนชีวิต วันนี้เราจะมาเล่าถึงกาแฟ4สายพันธุ์ที่นิยมปลูกเพื่อการตลาด อาราบิก้ามีกำเนิดในเอธิโอเปีย ปลูกมากในอินโดนีเซีย แอฟริกา และในอเมริกาใต้ กาแฟพันธุ์นี้ชอบดินตามไหล่เขาบริเวณที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 3,000 ถึง 5,000 ฟุต โรบัสต้ากำเนิดในคองโกมีความต้านทานโรคสูงปลูกง่าย ให้ผลดก ไรเบริก้าและเอ็กเซลซ่าสองพันธุ์ที่ว่านี้มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาตะวันออก ให้ผลผลิตมากที่สุด ท้องถิ่นปลูกและส่งไปให้โรงงานที่ผลิตกาแฟสำเร็จรูป ในทัศนะของผู้ที่ชำนาญการได้สรุปคุณลักษณ์ของกาแฟที่ดีว่ามีองค์ประกอบก็คือรูปรสและกลิ่น รสจะต้องเป็นรสของกาแฟแท้ปราศจากสิ่งเจือปน ที่กำลังพูดกันว่ากาแฟสด กาแฟที่ดีก็ควรจะมีสีน้ำตาลปนดำ ปราศจากตะกอนเมื่อดื่มแล้วจะให้ความรู้สึกเข้มข้น และหนักแน่น ฉะนั้นข้อมูลต่างๆที่นำมาเล่าเพื่อจะเป็นความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับคำว่าชากาแฟ เพราะมันกลายเป็นเรื่องเล่าที่มาจากตำนานต่างๆในแผ่นดินโลกนี้ที่รู้จักคำว่ากาแฟเพียงสองพยางค์ วันนี้ผมมาที่แยกวังชมพูจังหวัดเพชรบูรณ์มีร้านกาแฟอยู่ที่หน้าหมู่บ้านวังชมพูพาร์ควิวร้านกาแฟนี่หรูหรามากไม่แพ้กรุงเทพหรอกครับขับรถกันมาทั้งคืนก็มาธุระปะปังที่ร้านนี่แหละครับนัดพักพวกเอาไว้เวลาประมาณ9 โมงหรือ9 โมงครึ่งก็จำเป็นแหละครับยังง่วงเหงาหาวนอนงัวเงียอยู่แล้วครับอ่อนเปลี้ยทั้งคืนเปลี่ยนกันขับเปลี่ยนกันนอนแล้วครับผมก็อยากจะเล่าธุระปะปังมาที่นี่คือมาซื้อขายที่ดินก็จบกันที่ร้านกาแฟวันนี้ให้ได้แล้วบ่ายโมงก็จะเดินทางกลับสิ่งแรกที่จะต้องทำก็นั่นแหละครับกาแฟ1จอกเอสเปรสโซ่หรือโอยัว พอเขาเริ่มบดกาแฟที่เราจะได้ชิมวันนี้นี่กลิ่นหอมของกาแฟก็โชยมาระหว่างที่บดฉะนั้นนี่คือเสน่ห์ของสองพยางค์ของคำว่ากาแฟจิบแรกเพราะผมไม่ใส่น้ำตาลทานกาแฟดำหรือโอโยมาตลอดหรือเอสเปรสโซ่ในปัจจุบันที่ขายแพงกว่าโอโย75 สตางค์สมัยนั้นจิบแรกกลมกล่อมชุ่มคอแล้วครับแต่ยังไม่มีพลังของความสดชื่นเพียงพอจิบที่สองหอมลุ่มลึกทำให้คอชุ่มฉ่ำความกระปี้กระเป๋าก็เริ่มเกิดให้เห็นแล้วครับเหมือนแสงสว่างที่ฟ้าสางผมดื่มจิบที่3จนจิบที่4จิบที่5หมดแล้วครับความกระปี้กระเป๋าพลังก็กลับมาเหมือนเดิมในเช้าวันนี้ ฉะนั้นสภากาแฟจึงมีเรื่องราวมากมายของธุรกิจจบลงที่ร้านกาแฟหรือไม่จบลงที่ร้านกาแฟในสังคมยุคปัจจุบันแล้วก็อยู่ในความทรงจำที่ดีกับร้านกาแฟร้านนี้แยกบางชมพูก็หน้าหมู่บ้านวังชมพูพาร์ควิว แล้วเราก็จะเล่าเรื่องคุยจิบชากาแฟเคลื่อนชีวิตขอจิบกาแฟเย็นเอสเปรสโซ่ก่อนเดินทางกลับเบรกสักครู่ครับ